คุณแม่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมนะฮะข้อเข่าเสื่อมมีอุบัติเหตุเมื่อ16ปีก่อนเหมือนกันใช่ไหมฮะเจ็ดปีอ๋อหกปีก่อน6 7ปีก่อนนะฮะเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น,นะฮะตอนนั้นก็ขับมอไซค์ล้มอะค่ะอืมล้มเองล้มเองอันนี้ขี่เองล้มเองจ้าแล้วกระ<ก>แทกข้างแทกข้างซ้ายค่ะสะโพกสายอ่ะล้าวะะอะค่ะประมาณตั้งสี่สี่ปีเนี่ยค่ะอืมมันรู้สึก ปวดนะคะ<ท>มันจะปวดจะขาดสะโพกเดี๋ยวเสียวเดินนะคะเดินแล้วจะแป๊บแป๊บใช่ใช่จ้ะเอ,อไปหาหมอไหมฮะก็ไปหาหมอค่ะหมอก็เอ็กซเรดูก็ไม่เป็นอะไระคะมันก็ยังไม่ไม่เป็นอะไรมากอ,อันนี้ก็กินยาแก้ปวดไปเรื่อยๆเสร็จแล้วพออยู่มาอยู่มามันหัวเข่าค่ะหัวเข่ามันจะขัด เดินแล้วจะขัดแล้วก็จะมีเสียงดังคนละข้างกับฝั่งโน้นใช่ค่ะหัวเข่าข้างฝาเราก็คิดว่ามันคงจะเจ็บข้างนี้แล้วก็มาใช้หัวเข่าข้างนี้มากมันก็เลยออกเสียงดังๆแล้วก็ขัดมาตลอดเกี่ยวกันไหมฮะรันสิริวัลฮะล้มข้างซ้ายแล้วมาเจ็บเข่าขวาจะเกี่ยวเรื่องกันไหมฮะมันมันอาจจะเป็นว่าเขาน้ำหนัก เนี่ค่ะน้ำหนักตัวอันหนึ่งแล้วก็การเจ็บอีกข้างหนึ่งแล้วก็มาใช้อีกข้าง็นึดงมากขึ้นเนี่ยก็จะทําให้เข่าข้างนั้นอะถูกใช้งานมากขึ้นอย่างนี้ค่ะก็เลยเกิดภาวะข้อข้อเข่าอักเสบขึ้นมาอย่างนี้ค่ะแล้วแล้วคุณหมอบอกว่ายังไงฮะไปหาหมอไหมฮะก็ไปหาหมอค่ะแต่ตอนนั้นหมอยังไม่รู้ว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมนะคะก็ไปเอายาลงยาบาลกินมาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ เป็นปีๆก็ไปเอายาโรงพยาบาลแก้ปวดเข่ามากินอยู่งั้นนะคะกับยาแก้ปวดกับแก้เสบอยู่งั้นแหละค่ะพอหนักเข้าหนักเข้ามันปวดมากขึ้นมากขึ้นบวมค่ะจากเริ่มบวมก็ไปหาหมออีกข้างเดียวข้างเดียวค่ะแต่นี้มันมันมาปวดมากกว่าสะโพกแล้วค่ะสะโพกลึกลมไปเลยมาที่หัวเข่าแทน โอ้โหไปโรงพยาบาลทําไงก็กินยาอะไรก็ไม่หายปวดไม่ไปแล้วโรงพยาบาลไปคลินิกดีกว่ายาดีกว่ามัง้งเนี้ยก็ไปคลินิกค่ะคิดเอาเองคิดเอาเองไปคลินิกเอา้ามันมัน,ม,นมันเงินเยอะเนาะเขาก็ต้องให้ยาดีมาก็คิดอย่างนั้นเ็าไปคลินิกก็แล้วไปสองครั้งสามครั้งแบบกินหมดไปสองเดือนแล้วแล้วก็มาใหม่เอาอีกสองเดือนก็ยังไม่หายหมอคลินิกบอกอาทิตย์หน้าผ่านะโอ้ยไปยาหมอก็บอกอีกว่าผ<า>่า รู้จะหลบไปไหนแล้วตอนนี้โดยวิธีการรักษาอย่างนี้เนี่ยจะทําให้หายขาดไม่ะหมยถึงหมยถึงยังไงการเปลี่ยน,ยนข้อเขา่าหายขาดนี่ก็คือหลังจากก็ยังคุยกับอาจารย์น้ำพายบอกว่าก็คือตอนผ่านเนี่ยหลังผ่าแล้วก็จะมีอาการเจ็บปวดคือปกติเราเราจะปวดมากอยู่แล้วแต่มันจะค่อยๆปวดมาทุกวนันทุกวนันทุกวนันแต่พอเราผ่าปุ๊บเนี่ยเหมือนความปวดมันมารวมกันทีเดียว ก็คือเจ็บปวดอาจจะเจ็บปวดมากตอนผ่าหรือว่าหลังผ่าสักสักะ,ะอาทิตย์ 1. 1> สองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็แล้วแต่จะปวดมากเลยหลายคนจะเป็นอย่างนั้นเพราะมัน,นะะเป็นของแปลกปลอมเข้าไปใน<ช>ร่างกายถูกไหมใช่ค่ะแล้วก็จากความปวดก็จะค่อยๆลดลงลดลงจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งซึ่งโอเคร่างกายเรายอมรับและโอเคละไม่มีอะไรความปวดนั้นก็จะหายเป็นปลิดทิ้งไปเลย คือค่อยๆปลักก็คือมันไม่มีอะไรแล้วตรงนี้มันเป็นของปลอมไปหมดละครับมันก็จะไม่มีอาการที่จะมาอักเสบอะไรได้เพราะมันไม่ใช่เนื้อเยื่อครับนะครับมันเป็นโลหะซึ่งมันซึ่งก็จะไม่ปวดแต่ทุกคนก็ไม่ค่อยบางคนไม่ค่อยกล้าไม่ค่าไม่ค่อยกล้าตัดสินใจนะฮะเพราะเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะปวดไปอีกนานแค่ไหนแต่แต่เคยถามหมอนะคะว่าถ้าเกิดผ่าแล้วจะดีไหมหมอถ้าดีจะผ่าเขาบอกว่า ห้าสิบห้าสิบนะคุณหมอทุกท่านไม่มีใครค่ารับประกันครับค่ะเขาบอกถ้าผ่าไปแล้วถ้าเดินไม่ดีกระดูกไปยังไงก็ผ่าออกถึงดีสิบปีก็ต้องผ่าออกไม่มีคุณหมอท่านใดแบบการันตีได้นะฮะอ่ะสุดท้ายแล้วก็คือตัดสินใจผ่าไหมไม่ผ่าค่ะเพราะผ่า,ผาต้องหยุดงานก็อาทิตย์หน้านะคุณต้องมาผ่าโอ้โหทำไงอะแต่ปวดทรมานค่านอนก็นอนไม่หลับพิกก็ไม่ได้ ยืนทำงานก็ไม่ได้พอไปโรงพยาบาลระยะหลังๆเนี่ยที่ว่าหมอจะให้ผ่าไปโรงพยาบาลแฟนต้องจับขายกยให้ขึ้นรถเข็นนะคะมันยกเอง<ม>ก็ไม่ได้โอ้โหปวดมากแบบตอนดึกตื่นมามันนอนไม่หลับเลยนะคะตอนดึก,<อ>ดกตื่นมาเรลทำไม,ม<า>ถึงไม่ผ่ามันกลัวเขาบอกผ่าแล้วก็ไม่ดีแล้วสิบปีก็ต้องผ่าออกผ่าแล้วผ่าอีกโหกลัวมากเลยก็เลยแบบ คุณมีคุณสะอาดพักดีการนะคะคเขาก็มาสมัครบิมเนี่ยค่ะของเราบริษัทอิชไลน์เนี่ยไปแล้วเสร็จแล้วเขาแฟนเนี่ยเขาเป็นใช้ติ่งเขาไปผ่าใช้ติ่งมาแต่ี้คุณสะอาดก็ขายโอเลี้ยงเนอกาะไปถึงหน้าร้านก็เล่าให้ฟังว่าของเราเนี่ยดีนะบิมเนี่ยค่ะ <ๆ S 2> แฟนก็เป็นหนองค่ะเป็นหนองตรงแผลผ่าใช้ติ่งค่ะก็เลยให้แฟนกินเเอ่ะ อะไรนะกระสเนี้อ่ะสีเขียวสีเขียวพอแฟนกินสีเขียวมันมันเป็นหนองออกมาตรงแผลเย็บอะเสร็จแ,แล้วเขาหนองเขาหายหนองเขายุบเราก็เอ๊แฟนกินไอ้สีเขียวนี่หนองยุบหายเนาะเอยเรากินข่ามาั่งมันก็คงจะหายอก็คิดในใจว่ามันมีนไหมไอที่ข้อเข่ากินแล้วหายเขาก็มีมีก็เอามากินเอกินได้กินสีอะไร สีชมพูค่ะอ oh, ๋อเขาแนะนำหปกินสีชมพูใช่ค่ะ uh huh. เอากินไปประมาณอาทิตย์หนึ่งไอ้ที่เราปวดทรมานอยู่มันก็เบาวปวดลงเบาวปวดลงเอมันเบาวปวดจริงๆอาทิตย์เดียวอาทิตย์เดียวค่ะทานวันละสองเม็ดเช้าสองเม็ดก่อนอาหารสองเม็ดแล้วก็ก่อนนอนสองเม็ด อ๋อวันละสี่เมตรสี่เมตรจ้ะหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปไอ้ที่ปวดอยู่ก็เบาแล้วก็ทานต่อไปเรื่อยๆืพอหมดกระปุกไอ้ที่มันบวมอยู่เขียวเียวเป็นเส้นที่หัวเข่านะคะมันก็ยุบมันก็ยุบตอนนี้ก็ทานตัวนี้ตัวเดียวเลยบิมสีชมพูอย่างเดียวเลยยาหมอไม่เอาเร้วมไม่งอแล้วค่ะนี่ทานมานานเท่าไหร่แล้วฮะก็ตั้งแต่เดือนมิถุนามิถุนาปีนี้ค่ะ สีชมพูมาต่อเนื่องเลยใช่ค่ะไม่ได้หยุดไม่ได้เปลี่ยนเลยไม่เปลี่ยนเลยค่ะโอ้อ่าอาจารย์จะช่วยตอบยังไงดีครับจากนี้ไปผมคิดว่าคุณจะต้องเปลี่ยนละมันหายแล้วนี่อถอยออกนะครับถอยสีชมพูออกเอาเป็นว่าเช้าหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งเม็ดพอนะถ้ายังดีอยู่อตอนเช้าสีชมพูไม่กินม,มากินสีเขียวแทนะนะ แล้วก็เพื่อจะให้ร่างกายนี่สร้างภูมิต้านทานครับเมื่อให้ติดเชื้อง่ายนะครับตอนนี้มันไม่หายแล้วละเอ้มันหายแล้วไม่เป็นไรแล้วนะครับแล้วก็ก็ทานอย่างนี้ไปเรื่อยแล้วหลังจากถ้าหากว่ามันยังดีอยู่เปลี่ยนไม่สกิวเลยก็ยังได้นะครับนะฮะก็อยากจะให้แนะนําตรงนี้แต่ทีนี้แล้วถามว่ามันดีขึ้นอย่างไรพวกเราผนนั่งอยู่ตรงนี้คงจะตอบได้แล้วล่ะเพราะมันเหมือนกันทุกรายนะครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมที่ทาางบ้านที่ดูท n เอนสองนี่นะครับก็ขออนุญาตอธิบายครับตรงนี้อีกนิดหนึ่งในจอทีวีเราจะเห็นว่ามีถ้าใครที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมเม็ดเลือดขาวก็จะมีการหลั่งสารสามตัวเยอะขึ้นไปทีเอ,อ็นเอฟเอลฟาอินเตร์ินหกอินเตร์ินสิบนะครับหลังมากกว่าปกติก็เกิดน,นี่คือภาวะภูมิภูมิคุ้มกัน ามากเกินไป uh huh. นาแพ้ภูมิตัวเอง uh huh. นะครับ uh huh. ก็ทําให้เกิดอาการอักเสบ,บตามข้อเข่านะครับ uh huh. ไอ้บิมของเราสีชมพูจะลดการหลั่งสารทั้ง3อย่างชัดเจนนะครับ uh huh. ถ้าเรากิน4ีแคปซูลต่อวันเป็นเวลา15วันลูกศรชี้ uh huh. คือตัวที่ลดลงไปของสารทั้ง3นะครับ uh huh. เอามาดูกันชัดๆนะครับเมื่อเปรียบเทียบกันระหว่างคนที่กินแคปซูลแป้งเป็นตัวควบคุม กับกินแคปซูลสีชมพูของจริงของจริงนะครับนี่คือคนที่กินแคปซูลแป้งนะครับปกติไม่มีการลดแต่พอเปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลสีชมพูในเวลาเดียวกันก็นะฮะจะเหลือแค่นี้ที่อินทตอร์กนหก็เหลือแค่นี้อินทตร์กิบเจ็ก็เหลือแค่นี้เมื่อมันลดลงครับตัวที่ทําโจมตีข้อเข่าเราทําให้เกิดอาการเสพมันลดลงอาการของเราก็ดีขึ้นอาการปวดของเราก็หายไป แล้วนี่คือสิ่งที่เราพบเห็นในวันที่15บ15วันเท <15 S 1> ่านั้น15วัน oh. นะครับเพราะฉะนั้นแคปซูลเนี่ยถ้า15วันแล้วมันยังไม่ได้ผลเนี่ยนะครับโอ้ oh, อาการนั้นต้องซีเรียสมากถือว่ารุนแรกินนำ้ำคุดช่วยกินะน้ำมาคุดช่วยเค okay, ครับทีนี้ลดลงตรงเนี้ยทั้ง3ตัวลดลงนะอาการความรุนแรงของอาการแพ้ภูมิตัวเองก็ลดลงนะครับอย่างกรณีข้อข่าอักเสบ อาการอื่นๆ,ๆที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับก็เป็นต้นต่อเดียวกันมันก็จะหายไปด้วยครับทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อทั้งสามตัวเนี่ยมันหลั่งเยอะเกินไปในคนที่มีการอักเสบอยู่นะมีเป็นต้นเหตุที่ทําให้าการอักาเสบในขณะที่มันทําให้เกิดอาการอักเสบนะมันทั้งตัวอินเทลคินทีแอนเอฟแอลฟาและอินเทลคินสิบเจ็มันยังเป็นตัวที่ทําให้มีการย่อยสลายกระดูกต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆอเนาะ ที่อาจารย์นัรท์ชัยกับอาจารย์สิริวัลพยายามพูดเพราะมันอาการมันก็ทุรนทุรายมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นสองตัวนี้ต้องลดลงมาทันทีให้มันรวดเร็วอาการถึงจะหายเวลาที่เราไปกินยาแก้ปวดเราไม่ได้ลดสองตัวนี้นะครับเราลดอาการปวดที่ปลายเหตุที่ปลายเหตุแต่สอนตัวนี้มันยังอยู่มันก็ทําลายของเราไปเรื่อยเรื่อยเื่ออาการก็หนักขึ้นเรื่อยเรื่อยเรื่อย นึ่เราต้องกินยามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนวันหนึ่งยาก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ทีนี้พอเราเปลี่ยนมากินแคปซูลสีชมพูปั๊บลดเลยทองตัวนี้ต้นเหตุมันหายไปละอาการที่มันจะทําให้ทวีขึ้นมันก็ไม่มีละเพราะฉะนั้นก็เลยชัดเจนนะครับชัดเจนอย่างนี้อนาคตตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วไม่ต้องแล้วนะไม่ต้องไปกินเปลี่ยนมาเป็นสีเขียวแทนถ้าอย่างนี้ไม่เจ็บไม่ปวดแล้วอนาคตยังต้องเปลี่ยน ข้ออีกไหมฮะก็เท่าที่เห็นอยู่ก็คงไม่ไม่ต้องเปลี่ยนเนี่ยคนที่เขาที่เขาพยายามที่เขาต้องเข้าไปผ่านะครับสามปีแล้วเขาก็ไม่เห็นไปเลยปกติฮก็ปกติดีดีไหมฮะ ดีค่ะแต่เวลาปวดมากๆนี่แล้วถึงกระดูกหลังเลยนะคะหมอครับตอนนี้กระดูกหลังก็ไม่ปวดแล้วใช่ไหมไม่ปวดแล้วทำงานได้ตามปกติแล้วปกติค่ะตำได้อร่อยขึ้นไหมฮะอร่อยขึ้นนหลายโคก็ขถือโอกาสว่าคนเป็นกระดูกทับเส้นครับตัวนี้ก็ช่วยชัดเจนฮะยินดีด้วย